สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฉากเรียกน้ำตาสาวอัดคลิปนาทีเจ็บช้ำถูกแม่แฟนบีบให้เลิกกันกับเหตุผลที่คาดไม่ถึงเมื่อวันที่ 3 มีนาคมเว็บไซต์ต่างประเทศเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้มีหญิงสาวชาวมาเลเซียรายหนึ่งชื่อว่าโซเฟียรีซึ่งเธอได้โพสต์คลิปลงบน TikTok เผยโมเมนต์ชวนสะเทือนใจเผยเหตุผลว่าทำไมเธอถึงต้องเลิกกับแฟนหนุ่มทั้งที่ยังรักกันโดยจะเห็นว่าเธอนั่งร้องไห้อยู่บนรถก่อนที่ภาพจะเปลี่ยนไปแสดงให้เห็นช่วงเวลาก่อนหน้านั้นขณะที่เธอนั่งคุยกับผู้หญิงอีกคนด้านข้างซึ่งคนนั้นก็คือแม่ของแฟนหนุ่มจากในคลิปจะเห็นว่าโซเฟียรีตั้งกล้องถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ถ่ายเห็นหน้าของแม่แฟนซึ่งแม่แฟนของเธอพูดขึ้นมาว่าฉันดูวิดีโอของคุณไปเรื่อยๆเธอพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมอารีฟคือลูกชายคนเดียวของฉันและความหวังเดียวของฉันฉันไม่อยากให้ภรรยาในอนาคตของลูกชายเป็นคนที่คอยอวดเรื่องราวส่วนตัวกับสาธารณะแบบนี้ทั้งนี้ผู้เป็นแม่ของแฟนโซเฟียรียังบอกด้วยว่าไม่ชอบเธอและไม่รู้จักเธอดีนักไม่รู้ว่าเธอทำมาหากินอะไรหรือทำงานประเภทไหนในขณะที่ลูกชายของเธอมีการศึกษาและหน้าที่การงานที่ดีคอยหาเงินดูแลครอบครัวหลังจากที่ได้ยินคำพูดของแม่แฟนเช่นนั้นโซเฟียรีก็อดไม่ได้ที่จะน้ำตาไหลออกมาและได้เปิดเผยในเวลาต่อมาว่าเธอได้ตัดสินใจบอกลาและเลิกกับแฟนคนนี้แม้ว่าเขาจะพยายามถามถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกังวลว่าเป็นเพราะแม่ของเขาพูดอะไรกับเธอขอให้เธอคุยกับเขาก่อนแต่เธอก็ยืนยันที่จะเลิกกับเขาถึงแม้ฉันจะเจอคนที่ใช่แต่ก็น่าเสียดายที่เป็นแบบนี้โซเฟียรีกล่าวภายหลังจากคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกมาก็ได้รับความสนใจจากผู้ใช้โซเชียลพากันเข้าไปดูมากกว่า 600,000 ครั้งพร้อมทั้งเข้าไปแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันแม้ว่าจะมีส่วนหนึ่งที่รู้สึกเห็นใจและเข้าไปปลอบใจเธอแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่เห็นด้วยกับแม่ของแฟนเธอบอกว่าชีวิตของเธอไม่มีความเป็นส่วนตัวจริงๆอย่างไรก็ดีมีชาวเน็ตอีกส่วนสงสัยว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวอาจเป็นเพียงแค่การเซตฉากขึ้นมาเพื่อต้องการสร้างคอนเทนต์เท่านั้นซึ่งมีรายหนึ่งเสียดสีว่าการถ่ายทำโดยรวมดีมากไม่มีอะไรต้องปรับปรุงเลยยกเว้นสคริปต์ควรทำให้เนียนกว่านี้หน่อยขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ